สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อยากทานเค้กแต่กลัวเขาทำยุ่งยากมาทางนี้ค่ะ วันนี้สาวภูไทจะพาทุกคนมาทำเค้กที่ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเพียง ห้า นาทีใช้มือตีแค่นั้นพอค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมต่างๆสาวภูไทจะขึ้นไว้ให้บนวิดีโอนะคะ มุมซ้ายสุดแล้วก็ตรงข้อความด้านล่างช่องเพิ่มเติมนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เค้กของสาวภูไทเป็นเค้กสูตรดัดแปลงสูตรบ้านๆนะคะ ทำตามความชอบของสาวภูไทนะ สาวภูไทได้ใส่ไข่สองฟอง น้ำตาล ผงฟู แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ ตามด้วยครีมสด ใครไม่มีใช้เป็นนมสดแทนได้ค่ะ หลังจากนั้นสาวภูไทใช้เป็นเนยเค็มนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ และตามด้วยแป้งเค้กนะคะ ใส่แป้งของเราลงไปค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ใช้ตะกร้อตีเลย สาวภูไทก็ไม่ได้ใช้เครื่องตีนะคะ เพราะว่าสูตรเร่งด่วนทำง่ายๆค่ะ ไม่ต้องคิดให้ยุ่งยากค่ะ หลังจากผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ สาวภูไทก็จะขอใช้ไม้พายตะล่อมเขานิดนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ สาวภูไทก็จะใส่ลิ้นจี่กระป๋องลงไปค่ะ ส่วนใครอยากใส่ผลไม้อะไรก็ได้นะ จะใส่เป็นเงาะก็ได้ค่ะ สาวภูไทใส่ลิ้นจี่ลงไปนะคะ กลิ่นหอมของลิ้นจี่นะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะใส่องุ่นสดลงไปนะคะ สาวภูไทจะแบ่งองุ่นไว้แต่งหน้าอีกครึ่งหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็จะคนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ มาเรามาเตรียมถาดกันเลยนะคะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะขออนุญาตใช้ไม้พายนะคะ เอ่อ ปาดหน้าเขานิดนึงให้หน้าเขาเนียนขึ้นนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะเพิ่มเติมแต่งหน้าด้วย Chocolate chip นะคะ ทำเป็นรูปดอกไม้นะคะ ใครอยากตกแต่งแบบไหนก็ได้นะทุกคนนะ แต่ว่าวันนี้ขอเอาใจเด็กๆนะคะ โดยการทำเป็นลายดอกไม้นะคะ สาวภูไทก็จะใส่องุ่นที่เหลือนะคะ ลงไปตกแต่งให้สวยงามค่ะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะโรยด้วยน้ำตาลนิดนึงนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะ สาวภูไทกะไม่ถูกนะคะ ใส่แค่นิดเดียวเองค่ะ หลังจากนั้นสาวภูไทก็จะเอาไปอบนะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสามสิบ องศา นาน ห้าสิบถึงหกสิบ นาทีนะคะ เตาอบที่บ้านของสาวภูไทเป็นเตาอบขนาดเล็กนะคะ และเตาอบของแต่ละบ้านอุณหภูมิอาจจะไม่เท่ากันนะคะ ฉะนั้นตอนที่ทุกคนอบต้องคอยดูเนื้อเค้กของทุกคนด้วยนะคะ และนี่ก็หน้าตาเค้กของเรานะคะ อบเสร็จแล้วน่าทานมากๆค่ะ กลิ่นหอมของลิ้นจี่กับองุ่นนะคะ ยั่วยวนน้ำลายสอมากๆค่ะ อยากจะบอกว่าองุ่นมีความหวานอมเปรี้ยว แล้วก็ลิ้นจี่มีความหวานนะคะ และเนื้อเค้กก็หวานกำลังดีค่ะ ทานคู่กับน้ำชากาแฟร้อนๆนะคะ เข้ากันได้ดีมากๆเลยค่ะ มาทานกับสาวภูไทนะคะ สาวภูไทขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข